ตอนนี้เวลาจะ9 โมงเช้าวันนี้เข้างานบ่ายโมง ลงเอาขยะมาทิ้ง โอ้โห พี่น้องเอ๋ย หิมะ ขาวโพลงเลย ดู โอ้โห ขาวไปหมด บ่งบอกถึงว่าได้เวลาเตรียมการลุยหิมะแล้วพี่น้องเอ๋ย ดู ทุ่งหญ้า ขาวสวย สวยแต่บวกด้วยความหนาวด้วยพี่น้อง ดูความ เตรียมตัวลุยหิมะจ้า หนาวยังไงก็ต้องไปทำงานเด้อพี่น้อง ต่อให้ตกมากกว่านี้ก็ต้องไปจ้ะ ถึงเวลาทำงานก็ต้องทำ ต่อให้หนาวก็ต้องลุย นี่แหละ ชีวิตต่างแดนพี่น้อง ดูเอาเถอะ แต่มันก็สวยดีนะ สวยขาว ดูหลังคารถ วันนี้เข้างานกะบ่ายจ้า